ได้ลมเย็นเลย
มาเร็วทุกคน มีใช่มีใครอยู่ในกลุ่มบ้างอ่ะใครบ้างนะ
ซื้อ
วันนี้เราจะไปบ้าน
ใช่
เดินเป็นแถวเร็วนู้น
อย่างร้อนเลย
คอยเดินเป็นแถว
เออร้อนป่ะร้อนไหม
นิด นิดนึงนะ
นี่ไงเราอยู่ในร้านเปล่า
เชื่อเช็คจากด้านหลังแล้วโอ้โห
ตรงนี้โคตรดีเลยอ่ะ เอาป่ะ
เออร้อน
ร้อนอ่ะ
ร้อนจริงเลย เชื่อร้อนสุดๆไปเลย ร้อนจังเลย
แต่ทุ่งหญ้าโคตรสวยเลยไม่ใช่ทุ่งข้าว
เออจริง อย่างสวยเลย
ร้อนมาก ใครมาแนะนำให้ทาครีมกันแดด
โอ้ไม่จำเป็นต้องใช้หรอก เชื่อดิ
มึงเป็นอะไรมากกูจะเอาเงามึงเป็นที่ร่ม
เอาไหนไปเนี่ย
เป็นไงบ้าง นี่ เออ เออเจ๋งเลย ร้อนโคตรเลยต้องใส่หมวก
อย่าเดี๋ยวขอเราเพราะว่าไอ้เนี่ยโดนแล้วคัน
อุ้ย ไม้กายสิทธิ์นะฮะใครโดนคันแน่
โอ้ย โอ้ยมีแม่สำรองปะเนี่ย แกมีแม่สำรองปะเนี่ย
แม่สำรองดูก่อนนะ
ลูกเสือจริงเหรอ
วันที่กูเป็นเนตรนารีก็สภาพนี้เลยที่กูเดิน
ไม่
กี่กิโลมึงพูดมาได้
เธอบ่อยเดี๋ยวนะ
เฮ้ยจับกล้องเป็นกล้องหน้า
เวทีเจอ
เขาเดินได้ไหม รู้สึกว่าระยะทางเมื่อกี้ไม่โคตรไกลอะ
นักท่องเที่ยวจีนใช่ไหมที่ข้างหลังภาษาจีน อย่างร้อน
จริง
มีห้างกลางนาด้วย
อีมันดูมันใหญ่ไปอ่ะ
จริง
จำไม่ได้
ถ่ายคลิปหน้าบ้าง
เหมือนย่านทางชานเมือง
ไปพวกนั้นมันอยู่นู่นกันหมดเลย
เดี๋ยวนะ
ตอนนี้ก็มาถึงแล้วนะครับผมนะตอน
2 เมตร
ใช่2 เมตร
หน้าผากรอได้ไหม มุมนี้สวยมาก
นับได้เลย
นับระยะทาง
ก็ไม่เป็นไร
มึงไป GPX แนะนำให้
มีคนทัก
โอ้ยวางต่อ
ไอ้ฟ้าไปนอนอะไรตรงนั้น ถ่ายหมดเลย
ไปด้วย
ทีนี้เราก็มาถึงที่บ้านวัดจันเจ้าแล้ว
เป็น
มา
อยู่กันเป็น
เราจะไปไหน
กลุ่มก่อนพัก น้องควายควายแต่ง
โอ้โห งานทำกูยิ่งดี
มาเลยตรงไหนว่างมาเลยนั่งตักเพื่อนเลย
สวย
สวย เขาเคยทำอยู่อะตอนเด็กอะ
ตอนเด็กไม่เคยทำว่ะ สวยเขาทำไม่เหมือน
เนี่ย
ไม่เห็นร้อนเลย
ไม่ร้อนได้ไงล่ะคะ
สวัสดีค่ะ วันนี้วันที่ 2 ตุลาคม พศ 2566 เราอยู่ที่บ้านเจ้าจันจันเจ้า นี่ก็คือเครื่องปั้นเซรามิกนะคะ นี่ น่ารักมาก
ดีครับ
คุณค่าที่ได้เรียนรู้ในกิจกรรมวันนี้นะคะ คือได้เรียนรู้ความสามัคคีและไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันค่ะ
เรียนรู้วิถีชีวิตต่างๆของชาวบ้านได้ค่ะ
และความภาคภูมิใจของ ภูมิปัญญาท้องถิ่นสามารถทำเป็นสินค้าโอท็อปได้
เซรามิกนั้นสามารถนำประยุกต์ใช้ได้ในชีวิตประจำวัน คือ สามารถนำมาตกแต่งที่บ้านหรือที่โรงเรียน โดยทำเป็นแจกันดอกไม้ หรือทำเป็นถ้วยหรือแก้ว
ส่วนเรื่องการเชื่อมโยงกับบทเรียนในห้องเรียนของเรา ก็คือจะเป็นการเสริมความรู้ไปในตัวด้วยเกี่ยวกับพวกเซรามิกนะครับผม ส่วนเรื่องของในบทเรียน จะส่วนใหญ่จะมีอยู่ในเรื่องของวิชาการงานไปด้วย ส่วนใหญ่
สีไหนต่อดีอะแก้ว
ยิ่งเป็นลูกผู้ชาย
บ้านหนูขอชมพูนั้นได้ไหม
คุณค่าของเซรามิกนะคะ คือสามารถเอาไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ค่ะ
เรียนรู้วิถีชีวิตต่างๆของชาวบ้านค่ะ
และความภาคภูมิใจ ในการทำเครื่องปั้นเซรามิกคือสามารถนำทำเป็นสินค้าโอท็อปจาก เซรามิกได้
ใยแมงมุมสามารถนำไปตกแต่งและทำให้โชคดีได้ครับ
แล้วก็เรื่องของ การเชื่อมโยงกับบทเรียนแต่ละอย่างก็สามารถ นำทักษะนี้ไปสามารถใช้ในชีวิตประจำวันได้
และสามารถทำสินค้าโอท็อปจาก ใยแมงมุมได้ครับ